สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องของเฮเลน เคลเลอร์ เด็กหญิงที่สูญเสียการมองเห็นและการได้ยินตั้งแต่ยังเล็ก ชีวิตที่มืดมิดและเงียบงัน ดูเหมือนจะไม่มีความหวังเลยใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวก่อน เฮเลนไม่ยอมแพ้ เธอมีแอน ซัลลิแวน ครูผู้เสียสละที่สอนให้เธอรู้จักโลกผ่านการสัมผัส แอนสะกดคำลงบนมือของเฮเลนทีละคำ น้ำ water เฮเลนเริ่มเข้าใจว่าทุกสิ่งมีชื่อเรียก ฉันอยากเรียนรู้ทุกอย่าง เฮเลนบอกกับแอนด้วยภาษามืออย่างกระตือรือร้น และเธอก็ทำได้จริงๆ เฮเลนเรียนจบมหาวิทยาลัย เป็นนักเขียน นักกิจกรรมทางสังคม เธอเดินทางไปทั่วโลกเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้คน จงมองหาแสงสว่างในความมืดมิด คือคำพูดที่เฮเลนมักจะบอก เฮเลน เคลเลอร์พิสูจน์ให้เห็นว่าความพิการไม่ใช่ข้อจำกัดที่แท้จริง พลังใจที่ไม่สิ้นสุดต่างหากที่สำคัญที่สุด เรื่องราวของเธอเป็นเครื่องเตือนใจว่าเราทุกคนสามารถเอาชนะอุปสรรคและสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับโลกได้ ขอบคุณที่รับฟังครับ